สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผมกับรายการหมากรุกไทยเปิดโลกนะครับผมรายการที่ศึกษาแนวการบุกของผู้เล่นท่านอื่นๆนะครับ วันนี้จะมีอะไรให้ดูเชิญชมได้เลยครับ สีขาวครับผมเปิดเบี้ยจอ4สีแดงเปิดเบี้ยริม ก5สีขาวครับผมขึ้นม้าจอ2สีแดงดันเบี้ยก4สีขาวทิ่มขัดขอ4สีแดงทิ่มยันขอ5สีขาวครับลองม้าขโมยยอ4สีแดงตั้งรับโดยเดินโคนไปที่งอ7สีแดงขึ้นโคนงอ2สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้าที่จอ5ม้าขาวถอยหลบ สีแดงทิ่มเบี้ยงอ5เพิ่มอีกตัว สีขาวครับเอาโคนไปรับที่จอ3สีแดงเสริมการบุกโดยเอาโคนมายืนที่ จอ6ครับ สีขาวครับทิ่มเบี้ยคู่ขนานฉอ4ส่วนเม็ดสีแดงเดินคอ7ตานี้ครับผมสีขาวปู3เบี้ยไปที่ชอ4สีแดงตัดสินใจกินเบี้ยตัวกลางที่ฉอ4นะครับ สีขาวครับเลือกเอาม้ากินที่ฉอ4วัตถุประสงค์คือจับโคนกับจับเบี้ยคว่ำที่ขาดนะครับ สีแดงแก้โดยการดันโคนไปที่ฉอ7ผูกไว้ทั้ง2ตัว สีขาวเดินเม็ดไปฉอ2สีแดงเดินเม็ด ไปงอ6ขุนสีขาวขึ้นมาคอ2เม็ดทิ่มไล่ม้าที่จอจาน5ม้าถอยกลับมาจอ2สีแดงขึ้นม้างอ7สีขาวกินเบี้ยงอ5สีแดงใช้โคนกินที่งอ5สีขาวเพิ่งขึ้นม้าเป็นม้าเทียมที่งอ2สีแดงทิ่มเบี้ยยันไว้ที่ชอ5สีขาวไหลเม็ดขึ้นไปที่ชอ3ครับผม สีแดงเดินม้าเป็นม้าเทียมที่จอ7โคนสีขาวเดินไปชอ2ครับผมขุนเดินไปเข้าบ้านที่ฉอ8สีขาวดันเบี้ยยอหญิง4นะครับผมเพื่อจะพังบ้านขุนนะครับ ขุนเดินเข้าบ้านไปยืนในตำแหน่งชอช้าง7 สีขาวลงมือกินทันทีครับผม ที่ชอช้าง5สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเบี้ยในครับผม ที่ชอช้าง5ตอนนี้ครับทั้งคู่ไม่กินเรือครับแต่สีขาวเลือกที่จะเดินเบี้ยมาไล่เม็ด สีแดงครับผมเดินโคนมา support นะครับผม เบี้ยแลกเม็ดนะครับผมคิดว่าคุ้มจึงกินเข้าไป ที่จอจาน5สีแดงกินตอบกลับ สีขาวครับผมดันโคนไปต่อโคนนะครับที่จอจาน4แต่ สีแดงครับเดินม้ามาขอไข่6นะครับผูกโคนไว้อีกปากหนึ่ง สีขาวครับเดินโคนมาผูกชอชิง3ม้าสีแดงเดินมาที่คอควาย4สีขาวครับทนไม่ไหวครับกินตัดหมากออกไป1ตัว สีแดงใช้โคนกินโต้กลับ สีขาวจะถอยเม็ดมารวมกลุ่มกับเพื่อนที่ชอชิง2แต่สีแดงเดินเรือไปที่งองู8ก่อน สีขาวครับเดินเม็ดไปที่จอจาน3ส่วนสีแดงเดินเรือไปที่ชอชิง8สีขาวครับเดินม้าไปชอช้าง3คิดว่าน่าจะมีการเตรียมแลกกันที่ชอชิง5แต่สีแดงครับผมเลือกที่จะเดินโคนไปที่งองู5นะครับผม เมื่อสีขาวเห็นไม่เป็นไปตามแผนนะครับจึงดันโคนไปที่ชอชิง5สีแดงดันมาลุกที่ขอไข่3ครับ ขุนหลบไปงองู2สีแดงดันโคนสมทบเข้ามาที่คอควาย4สีขาวครับร้อยโคนขึ้นไปผูกที่จอจาน4เรือสีแดงครับตีลุกงองู8ขุนครับหลบไปจอจาน2สีแดงกินเรือยอหญิง1สีขาวกินเรือยอหญิง1สีแดงครับผม ทิ่มโคนมาที่กอไก่2สีขาวครับกินเบี้ยคว่ำนะครับมุ่งหน้าเข้าหาขุนฝั่งสีแดง สีแดง เดินม้ามาที่งองู5ครับ สีขาวครับผม เดินม้ามาที่จอจาน4ผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องการจะผูกเบี้ยคอควาย3หรือเปล่าแต่ดูจากจำนวนปากแล้วก็น่าจะสู้ไม่ได้ นะครับผมอาจจะเป็นการไปจับเบี้ยกินที่ชอช้าง5สีแดงครับผม ดึงโคนกลับไปที่ขอไข่3ครับสีขาวครับผมกินเบี้ยที่ชอช้าง5สีแดงครับใช้ม้ากินลุก ที่คอควาย3ขุนหลบไปที่ฉอชิง3ตอนนี้ครับผมสีแดงถอยโคนครับ สีขาวตีลุก สีแดงครับถอยลงตรงๆ สีขาวบีบพื้นที่ สีแดงตีลุก สีขาวถอยกินครับ สีแดงครับเอาม้ากินโคน สีขาวใช้ขุนกินม้า สีแดงครับ ตีลุก ขุนหลบหนึ่งช่อง สีแดงครับขยับเรือกดขุน ขุนชิดโคนนะครับไม่ให้ขาด โคนตัวนี้ครับผมถอยกลับมาช่วยเพื่อน ขุนนะครับบีบพื้นที่แล้วครับ เรือสีแดงครับผมยอมกินโคนนะครับไม่งั้นโดนลุกจน ขุนสีขาวกินเรือ โคนตัวนี้ครับรีบเดินกลับมาช่วยเพื่อนนะครับ แต่สีขาวครับผมทั้งล็อกพื้นที่แล้วก็ ผูกกินโคน สีแดงครับผมยอมจำนนครับเดินมาอยู่ต่อหน้าขุน สีขาวจึงลุกจน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับและโปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ